ห่อได้ห่อห่อ
ตายเด้งตายเด้งตายเด้ง
ห่อแล้วนะ
ห่อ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 เด้
สวย
ไอ้เหี้ยเราก็อยู่หน้า
บอกเลยหลังจากเนี้ยแหละ
กูมาอยู่ตรงนี้เสียวๆหน่อยนะไอ้หนู
อย่าแผ่วแค่อย่าแผ่ว
ยิงผมโดนยิงผมโดนยิง
ลงเลยลงเลย
ลงเลยลงเลยเอาเลยเอาไปเอา
ผมปุ๊บวะ
เอามันเอามันเอามัน
ลงแล้ววะไอ้เหี้ยเห็นคนไม่ครบเลยสัตว์เลย
ไปไอ้เหี้ยทิ้งเพื่อนอีกแล้ว
ตอนหัวโดนเพื่อนแตก
นะไม่ต้องยิงนะไหวนะ
สวยเซิร์ฟสวย
สวยเซิร์ฟ
ห่อได้ห่อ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 
ใครตายเด้งนะใครตายเด้งนะ
ห่อได้ห่อห่อได้ห่อ ตรงนี้อีกแทงได้มุมสูงปาดปืดไป ห่อได้ห่อห่อ
ตายเด้งตายเด้งตายเด้ง
ห่อแล้วนะ
ห่อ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 
ถอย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 เจ้าห่อ
ให้มึงอีโม อีโมกูไอ้เหี้ย
หายไปไหนวะ
ว้าพี่มันว้าว้า
ข้ามมาดิ
กำกำ
ปาดไปปาดไปอีโมปาดไป
มีเพื่อนบังพี่
เจ้ามันวาบจังวะห่อไปไปห่อไปห่อให้หมด
มันว้าป่ะผมหาไปเยอะ
ตาย สวยเดี๋ยวกูห่อเองไอเนี้ยไอสายลมเนี่ย
พาไปเอ้ยมีเพื่อนมันอยู่รถคนหนึ่ง
ห่อให้หมดก่อนห่อให้หมดก่อน
เราไป ใครมีรถวะพากูไปเบิกรถดิพากูไปเบิกรถดิ
หรือว่ามองไม่เห็นตัววะ
น่าจะมองไม่เห็นตัวปะ
เออว่ามองไม่เห็นตัวแน่เลย
ห่อรีบห่อรีบห่อก่อนที่ตำรวจมาเร็ว
ห่อด้วยนะห่อ
เออห่อ
เฮ้ยนี่มีห่อตัวนี้ตัวเนี้ย
ลงกิ้งตกเขาไปอีกกิ้งตกเขาไปอีก
ๆตกเขาเยอะมากเยอะมากไปห่อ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 
ผมชูไปจีผมชูจี
แต่ห่อแล้วใช่ปะ
ห่อห่อเร็วๆก่อนที่ตำรวจมา
ชูจีชูจีอยู่ชูจีอยู่
เร็ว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 กิ้งตกเขาเยอะมากกิ้งตกเขาเยอะมากใครยังไม่ได้ห่อไปห่อข้างล่าง เฮ้ยมึงยังไม่ได้ห่อไปห่อข้างล่างนี่ไป
เฮ้ยข้างล่างมีคอเนื้อใครมีออกไปห่อหน่อย มาเชเต้
เร็วตำรวจมาแล้วไอ้เหี้ยรีบฆ่าเร็ว
ลงเดี๋ยวเอารถมาลง
ไปห่อเดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงสกัดให้ก่อน
นี่อะไร
อยู่จัดแล้วโผล่มาแต่แล้วหายไปอีกแล้ว
ยิงลงมาดิ ไปรีบห่อรีบห่อ
เป๊ปกูโดนแล้วเป๊ป
ไปรีบไปพี่
เชี่ยแหลกจัด
กลับ
รีบห่อรีบห่อล่างเขาอะไปห่อล่างเขาใครไม่ได้ห่อไปห่อล่างเขา
คือไม่ดิ
เจอกันเถอะ
โอ้ยชนคน
วาร์ปอย่างวะ เฮ้ยแล้วทำไมมึงวาร์ปจังวะกูชนไม่ได้นะ
แท็กฟ้าแตกหมดแล้วแท็กขาวฟ้า
รีบไปรีบไป ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเฮ้ยมึงงงอะไรเนี่ย
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this deep around เมือง familiar city